ต่อไปเป็นการ reuse ใช้กระดาษหน้าเดียวนะครับ อันนี้คือปกรายงานนักศึกษานะครับ ที่เราเก็บสะสมไว้ หลายๆเล่มนะครับ เก็บมานานแล้ว เรามาแยกชิ้นส่วน สันปก เรานำมาใช้ได้นะครับ สันปก จะมีแผ่นใส แล้วก็ปกรายงานนะครับ ปกรายงาน เราแยก แล้วก็จะเป็นกระดาษหน้าเดียว ที่เรานำมาใช้ได้นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของปก เราก็ นำไปให้เด็กใช้นะครับ แผ่นใส ที่เราใช้งานมาแล้วนะครับ เราก็เอาให้เด็กใช้ได้ เลยนะครับ รายงาน เอาไว้จุดนี้นะครับ นักศึกษาสามารถมาหยิบใช้ได้หรือใครใครก็หยิบใช้ได้เลย
ส่วนกระดาษหน้าเดียวนะคะ เราสามารถนำมาตัด เป็นแผ่นเล็กๆ เพื่อใช้เป็นบันทึกข้อความเล็กๆได้ค่ะ
ในส่วนของกล่องกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ กล่องหรือลังบรรจุสารเคมีต่างๆนะครับ เราสามารถนำมาประดิษฐ์ ใช้ เป็นที่วางนมเครื่องชั่งนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ได้ครับ เก็บได้ง่ายนะครับ ในส่วนของการใช้ปรินเตอร์นะครับ ใช้กระดาษในการปริ้นนะครับ เราจะมีกระดาษหน้าเดียวนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ จะนำมาจากเอกสารเก่าๆที่เรา ใช้แล้ว แล้วก็ปกกระดาษรายงานของนักศึกษานะครับ ในส่วนนี้ อันนี้คือกระดาษกระดาษดีนะครับ หลังจากใช้แล้วนะครับ จะมีกระดาษส่วนหนึ่งที่เป็นกระดาษสองหน้าที่ใช้แล้วนะครับ ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ใช้ปริ้นได้อีก เราก็จะเก็บรวบรวมไว้เพื่อ นำไปจำหน่ายนะครับ โดยการ ใช้เราจะมีการบันทึกการใช้งานนะครับว่า ส่วนกระดาษที่ดี หรือกระดาษรียูสนะครับ ในส่วนนี้นะครับ บันทึกการใช้งานกระดาษทุกครั้งที่ปรินเตอร์นะครับ ที่เราปริ้นนะครับ